สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Sek Food ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาชวนเพื่อนๆทำวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนใบเตยค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ สูตรนี้นะคะวุ้นของเราก็จะไม่คายน้ำชั้นของวุ้นของเราก็จะไม่แยกออกจากกันค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ เราใช้น้ำเปล่าอยู่ที่ 450 ml นะคะ ตามด้วยผงวุ้น 3 ช้อนชา จากนั้นเราก็จะพักทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ และอีกส่วนนะคะก็จะเป็นน้ำใบเตยนะคะ อยู่ที่ 150 ml ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำวุ้นกะทินะคะ เราก็จะใช้กะทิอยู่ที่ 450 ml ตามด้วยผงวุ้นอยู่ที่ 2 ช้อนชาครึ่ง จากนั้นก็จะพักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำวุ้นใบเตยนะคะ มาตั้งไฟ ต้มให้ผงวุ้นนะคะละลายให้หมดค่ะ เราใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ เมื่อผงวุ้นของเราละลายดีแล้ว ใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ 120 กรัม คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่น้ำใบเตยลงไปค่ะ อยู่ที่ 150 ml นะคะ จากนั้นเราก็จะปรับเป็นไฟอ่อนค่ะ เราก็จะต้มต่อนะคะ ประมาณ 5 นาทีค่ะ เพื่อให้ได้กลิ่นหอมของใบเตยนะคะ เราใช้ไฟอ่อนในการต้มนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำวุ้นใบเตยของเรามาเทใส่ถาดค่ะ เราก็จะใช้ถาดนะคะ อยู่ที่ 7x9 นิ้ว เราจะใส่ประมาณครึ่งถาดค่ะ จากนั้นเราก็จะพักทิ้งไว้นะคะ ให้วุ้นเซ็ตตัวประมาณ 15-20 นาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำวุ้นกะทิของเรามาตั้งไฟ ต้มให้ผงวุ้นของเราละลายให้หมดค่ะ ใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อผงวุ้นของเราละลายดีแล้ว ใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ 120 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา คนให้เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายละลายค่ะ พอเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายละลายดีแล้ว ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ ปริมาณตามชอบ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาเทใส่ถาดค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นใบเตยของเราก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ เราก็จะตักวุ้นกะทิของเราค่ะ มาเทใส่ถาดให้เต็มถาดเลยนะคะ เราก็จะใส่แบบนี้ค่ะ จะเทวุ้นกะทินะคะ ช่วงขอบถาดก่อนก็ได้ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักวุ้นให้เซ็ตตัวประมาณ 1-2 ชั่วโมง เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ วุ้นกะทิของเรานะคะ ก็เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแกะให้ดูหน้าตาวุ้นของเรานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ชั้นก็จะไม่แยกออกจากกันนะคะ ส่วนตัววุ้นของเรานะคะ ก็จะไม่แข็งมากจนเกินไป และไม่อ่อนมากจนเกินไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนใบเตยค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ